โอ้ อ้าว สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อของเด้อ พาคำหล้า แม่สุนิสาพาคำหล้าไปซื้อของใช้ของเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำแหน่ หม้อกระทะ <laughs> หม้อกระทะแล้วก็เตารีดพี่น้อง
เอาไว้ทอดไข่เจียวให้แม่มื้ออื่น
ไม่ทอดไข่เจียว
ค่ะ
สุดยอดเลย
ทอดได้สามหน่วย โอ้ ไว้ทอดไข่เจียว
โอ้ พี่น้องได้
กล้วยกะสุกแล้วพี่น้อง สิเฮ็ดกล้วยบวชชี แต่สิเฮ็ดกล้วยบวชชี เฮ็ดหวาน
โอ้ แม่นคัก เอามีกล้วยบวชชีพี่น้อง มาได้เบิ่งกล้วย กล้วยสุกอยู่นี่นี่นะ เอ้ย ลาพระ เป็นมงคลเด้อ
เฮ็ดขนมหวานแล้วก็สิเอาไปสำนักงานมื้ออื่น
โอ้
อันคันกลับเข้าไปพุ้นไปเบิ่งซีเจคันบ่ปิดแม่
เออ
ซื้อสาคูซื้อหยังหั้นนะ
เออ ได้ ได้
เฮ็ดขนมหวานเอาไปให้
เออ เจ้า ได้
เฮาก็ได้บุญนำเนาะ
เนาะ เออ
ค่ะ
โอ้
สองพ่อจังได้มาอยู่นำกันเนาะ
<laughs> เดี๋ยวอยู่นำกันคือกันค่ะ
ค่ะ
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ไอ้หยังก่อ ไอ้เตารีดบ่
ค่ะ
เตารีดไอน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเตารีดเด้อบัดนี้
อันนี้ของแม่เด้อค่ะ
จ้ะ
ของลูกสีเหลือง
เออ ไอ้เตารีดกับงามๆ เลยพี่น้อง สีชมพู เตารีด
แม่สุนิสาเลือกให้
เตารีดไอน้ำพี่น้อง
ที่แม่เพิ่นอันนี้ให้หลาค่ะพี่น้อง เพิ่นเหมาให้หลาเลย เพิ่นซื้อให้เลยนะคะพี่น้อง แม่สุนิสาเพิ่นซื้อให้หลา เพิ่นเลือกสีให้พร้อม โอ้ย พอดีเลยค่ะพี่น้อง ได้อันเตารีดไปรีดอันมื้อออกงานนะคะพี่น้อง แม่สุนิสาเพิ่นซื้อแล้วก็เลือกให้เป็นสีชมพูนะคะพี่น้อง งามก็ดีใจแฮง มาหาตั้งไกลพี่น้อง
งาม
ขับรถมาแต่อันกรุงเทพฯ พุ้นนะพี่น้อง <laughs> จักชั่วโมงบุมาผู้เดียวพี่น้อง
6 ชั่วโมง
ใจแกร่งแฮงคือหนูเลยพี่น้อง หนูก็แบบ อุ้ย คันไปคือไปพี่น้อง ไปอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
ไปสุดเลยพี่น้องนี่ล่ะ
แต่อยู่บ้านกับแม่
เพราะว่าใจอยู่พี้แล้ว โอ้ ใจอยากมา
แกงหน่อไม้ บัดนี้ต้มหน่อไม้ ตำแจ่วบ่
อยากมาซอย ซื้อดอกไม้มาพร้อมพี่น้องเอ้ย ไอ้โต๊ะตั้งโต๊ะกลางใหม่ แล้วก็ดอกไม้สีม่วง บัดนี้ เดี๋ยวออกไปซื้อ เดี๋ยวออกไปซื้อ ไปซื้อน้ำเป็นแพ็คๆ เนาะ
ค่ะแม่
มันสำคัญน้ำ เพราะว่าเบิ่งนี่ห้องครัวเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อบัดนี้ มื้ออื่นก็ว่าสิแกงหน่อไม้
อยากหกอยู่นะเด้อพี่น้อง ยังบ่เป็นสัดเป็นส่วนอัน
เนี่ยหน่อไม้พี่น้องนี่ ได้หน่อไม้มาว่าสิแกงอยู่เด้อ เออ มื้ออื่นพุ้นละ
ติดอยู่บ่แม่ บัดนี้มันเป็นอะไรแม่
ฮะ
เอาติดอยู่บ่
ว้า ติด ไอ้ พี่น้องเอ้ย ได้ของมาบักหลาย ได้หม้ออีหยังหมู่นั่น ได้มาหลายอย่างอยู่มื้อนี้ พัดลมก็ได้มา ซื้อพัดลมมาอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กล่องพัดลม ของบ้านสิหกจักหน่อย บ่ทันได้จัดเก็บ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก นี่ห้องนอนเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ย เอา นี่ห้องนอน มาเบิ่งห้องนอน โอ้ย ห้องนอนสวยงาม สวยงาม ห้องนอน
แม่ก็นอนนี่แหละ หนูสิลองนอนลุ่มเอา
บ่ บ่
บ่เด้
นอนนำกันก็ได้ แม่นอนตารางก็ได้
บ่ บ่ แม่นอนเทิงแม่บ่ได้คะลำ แม่นอนเทิงเลย
โอ้
คะลำบ้านหนูบ่ได้ เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้
โอ้ย ที่นอนพี่น้อง ที่นอนก็งามงาม สีงาม
สีงามบ่คะแม่
สีงามคัก โอ้ย นุ่ม สีเย็นเย็นตาพี่น้อง
ย่าก็นอนแล้ว
โอ้
นอนนี่แหละ หนูสิลองนอนลุ่ม นอน มันก็นอนสองคนได้อยู่ แต่ว่าให้แม่นอนเทิงนั่นแหละ แม่เป็นผู้ใหญ่แล้ว
นอนสองคนก็ได้ คำหล้า บ่ต้องมานอนตาราง นอนได้หมด
แม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ก็นอน
บ่ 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 นอนได้หมดเลยเบิ่ง โอ้ย งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านเพิ่น
ไป
นี่ล่ะ เอา นี่ของใช้ นี่โต๊ะเครื่องแป้ง
อยากหกแม่
อยากหกจักหน่อย บ่ทันได้เก็บ พี่น้องกำลังมา แม่สุนิสาก็เพิ่งมาฮอด หว่างแลงนี่ มาฮอดค่ำก็พากันไปแมคโครเลย เอ้ย ไปอะไรนะ ไอ้โฮมโปร
โอ้
ไปโฮมโปรเลยพี่น้องเนี่ย ไปซื้อของ ได้โคมไฟมาเนี่ย ได้โคมไฟน้อยนี่ งามงาม
ได้บ่
โอ้ คิดตอนได้ ได้ ได้ สวย สวย พากันไปซื้อของ ของมาเต็มรถเลย
ก็คือ โอ้
สุดยอดเลย สีเนี่ยดีแล้ว สีนวลๆ นี่ล่ะ
เอาแม่
พอดีเลยเนาะ
นวลๆ เนาะ ไป
ไป
ป้ายอันบ้านฮักนี่ เปิดแอร์บ่แม่ ฮ้อนบ่
บ่ บ่ฮ้อนดอก อย่าเพิ่นเปิดก็ได้
บ่ อย่าแม่ฮ้อน อันยังก็ อันนี้เป็ด ป้าย เป็ดไข่มุกเด้อค่ะพี่น้อง
แต่
เป็ดบ่หรือห่าน
เป็ด
อยากได้อยู่แม่ หนูอยากได้อยู่ หาอยู่
เป็ดนะ
ค่ะ
เออ ถ้าพ้อสิแม่สิซื้อมาให้เป็ด
นั่น
เป็ดเนาะ เป็นเป็ดเนาะ
เป็ดค่ะแม่
โอ้ย ไม่เห็น เออ บางทีมันบ่พ้อเนาะ
ค่ะ
เวลาเฮาไปหานี่มันบ่พ้อ
อันนี้
นี่พี่น้อง นี่นั่นนี่
อันนี้ก็พี่ภูมิสั่ง เราสั่งอันใหญ่โพด หนูว่าแล้วเฮ็ดมาลัยบ่ได้
อ๋อ อ๋อ สิใส่มาลัยแม่นบ่
เฮ็ดมาลัยแต่ว่ามันใส่บ่ได้ มันใหญ่โพด
มันใหญ่โพด แม่น มันบัง
มันบัง
เออ มันใหญ่ไป มันใหญ่ไป
ว่าแล้วแพงเด้นี่ค่ะ เกือบ 500 นะ
อ๋อ
แผ่นนี้ค่ะแม่ มันเป็นแผ่นคีย์บอร์ด ก็เลยว่านี่ เอาไปติดหน้าบ้านเลย เขาเจ้าสิได้เห็นว่าบ้านหนูอยู่นี่
ถูกต้อง
เวลาคนมา
มาจะได้หาง่ายๆ เนี่ย
หาง่าย
มันบ่เรียงแม่บ้านเลขที่แม่นบ่ล่ะ
ๆ ค่ะ
มันต้องเลี้ยวมาพี้ถึงจะเห็นเลข 9 ของคุณเป็น 8 แม่ก็วนหาอยู่รอบสองรอบ ได้ถามคนถึงว่าได้เห็น เพื่อมามื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งลงมา
บ้านแต่ละหลังก็คือกันเบิดเลย
มาเยี่ยม มาให้กำลังใจลูกสาวคำหล้า
ไปติด บัดนี้ติดอยู่ไส
อยู่บ้าน อยู่ผู้เดียวพี่น้องนี่ หลังบักใหญ่หนึ่ง หลังก็โอเคอยู่ดอก
ตอนแรกว่าสิติดอยู่นี่ คิดไปคิดมา โอ้ ย้านเขาเจ้าบ่เห็น มันติดอยู่ไสแน่ ใส่ไสแล้วบัดนี้
ติดใส่ไสเนาะบัดนี้ ตรงนี้ เออ แม่น ติดนี่ละ ติดนี่ละ เออ พอดี พอดี โอ้ย บ้านฮักพี่น้องมางามแท้ บ้านฮักเป็ดน้อย สวยมากๆ เลย
บ่ถึงได้บัดนี้
โอเค <laughs> สุดยอด มันสวยนะเนี่ย เออ
สวยบ่แม่
สวยอยู่แล้ว เออ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาหาก็หาง่ายแล้วบัดนี้ หาง่ายเนาะ บ้านฮักเป็ดน้อยอยู่หม่องนี้เด้อ บ้านเลขที่
<laughs>
บ้านเลขที่ 99
ทับ 98
ทับ 98
โอ้ พี่น้อง
โอ้ งามเลยล่ะ เนาะ สว่างเลย
เหมาะเลย
โอ้
เลยมาหาเพื่อนบ่เห็นนี่
มาเบิ่งนี่เลยว่าติ อื้อหือ เบิ่งมี นี่พร้อมนี่พี่น้องเอ้ย นี่
ซื้อไว้อันแนวกางเต็นท์มันหนัก มันก็เลย
เออ เนี่ย พี่น้อง มีเนี่ย บ้าน โอ้ บ้านนี้ดี ร่ำรวยเงินทองพี่น้อง เป็นตาฮักตัวนี้ตุ๊กตาน้อยสองคน
ค่ะแม่
ดีดีดี อยู่เย็นเป็นสุขในบ้านหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปน้องคำหล้าก็สิได้อยู่สบายเลยบัดนี้พี่น้อง มาเห็นบ้านเห็นซอง ทีแรกก็บ่ทันฮู้ว่าเป็นแบบใด มาเห็นแล้วพี่น้อง โซฟอกโซฟาก็มีหมด เนี่ย เบิ่งแหน่ โฟมฟอกโคมไฟ โต๊ะกลางก็พากันไปซื้อมื้อนี้ พากันไปหอบของมาหลายอย่างเลยพี่น้อง เต็มคันรถ
เต็มคันรถ
<laughs> ครบหมดแล้วพี่น้อง มีครบหมดแล้ว ตู้เย็นก็มี นี่ถ้วยจานพี่น้อง นี่ซื้อถ้วยมาพร้อมนี่ เพิ่งออกบ้านออกเฮือนใหม่ ยังว่าพี่น้อง ถ้วยมาเบิ่งแหน่ ถ้วยมีแต่งามๆ อยู่เด้
ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทาง USA เด้อค่ะ ที่แบบ แล้วก็อันแฟนคลับ แฟนเชียร์นะคะ ที่แบบร่วมน้ำใจนะคะ ที่แบบซอยอีหล่าขึ้นบ้านใหม่ อีหล่าก็ได้เอาเงินมาซื้อถ้วยซื้อบ่วงนำ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
เอ้ย ดีอะ ดีอยู่ โอ้ย มันให้พรดี
วันที่อัน 26 นี่อีหล่าก็สิเอาไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง คันเหลือน้อยหลายก็สิเอาไปทำบุญเนาะค่ะ
เบิ่งพี่น้องเนี่ย มันจำเป็นต้องได้ซื้อถ้วยชาม มันบ่มีเวลาแขกมา ได้ใส่กินพี่น้อง
แม่เนี่ยบอกว่าซื้อเป็นแบบ เป็นพันอันนี้ยังกินแล้วถิ่มรถนะ แล้วมันบอกโอ้ เสียดาย
บ่ เอาแบบนี้แหละ มันไม่เป็นขยะ
ล้างเอา
เอาก็ล้างเอา ผู้ใดมามันบ่ได้ยากดอกนี่
แม่ย่านลูกมือบ่งามแม่ว่า
โอ้ บ่ <laughs> บ่ได้ขนาดนั้นดอก ได้อยู่ ได้อยู่ อยู่นี่ล่ะ เบิ่งแหน่ถ้วยจานเนาะ มื้ออื่นก็สิพากันเฮ็ดแกงหน่อไม้กินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปซื้อ เดี๋ยวสิพากันไปออกไปซื้อน้ำเด้ น้ำบ่ทันมีพี่น้อง น้ำแพ็คน้ำหยังไว้ น้ำสำคัญเนาะ น้ำ สิไปสำนักงานเบิ่ง เออ อ๋อ ไข่มุกเพิ่นให้ไปรับมาพี้เด้ อ๋อ แล้วสิมานอนนี่แม่นบ่ไข่มุก เออ ดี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  มากินแกงหน่อไม้นำกันมื้ออื่นเนาะ อ๋อ ของลาวบ่
ของนาง นางก็หาก็มามื้อนี้แหละ อยากมา
ติ แม่กำลังสิถามว่า เอ๊ะ คือของไผมาอันใดนี่
นางก็อยากมาอยู่กับลูก ว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ดูแลก็ยาก นางก็บ่อยากไป
โอ้ ติ โอ้ เอ้า ที่ว่าเราไปเรียนเราจะกลับมาแล้วบ่บัดนี้จั่งใด
ก็นางเรียนออนไลน์ได้ปีจะมานั่ง
เข้ามาทางใดบุนี่ เดี๋ยวค่อยเอามันออกมื้ออื่น มันจะเข้ามา มันมีอันนี้หลาย เออ อ๋อ ไข่มุก มีไข่มุกมาอยู่บัดนี้ เออ พอเป็นหมู่พอดีแล้วล่ะบัดนี้
นี่แม่ซื้อแนวฉีดมาอยู่
นั่นล่ะ เออ ฉีดเลย
อันตรายบ่
เออ ฮะ
อันตรายบ่
เออ เดี๋ยวค่อยฉีดก็ได้ เดี๋ยวเพิ่มฉีดนั่น เออ เดี๋ยวเฮาออกไป เฮาค่อยฉีด
มันมีกลิ่นอะไรนี่
ได้ เดี๋ยวเฮาสิออกบ้านเนี่ย เฮาฉีดไว้เลย เนาะ
กลิ่นลาเวนเดอร์
แม่น เฮาออกไป เฮาก็ฉีดไว้เลย เออ ฉีดเลย เออ
ตายบ่ แต่หอมอยู่ได้แม่
เออ มันหอมอยู่ เออ ก็กลิ่นมันดี หอม
อีหยังก็
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
แล้วไข่มุกมาจั่งใด ไผมาส่ง ขึ้นรถหยังมา
เอากะสิมานำแม่นี่ล่ะ
บ่ ไอ้นั่นแหม ตอนเธอมาทีแรกน่ะ
มาทีแรก นางอันนี้จ้างรถมาติแม่
<laughs> โอ้ย มาอยู่บ่มีรถกันลำบากอีก ดีละ แม่สุนิสามาก็พอลูกหลานจะได้อาศัยรถ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีรถมันก็ลำบากพี่น้อง มันก็ห่างจากสำนักงานประมาณ 20 กิโลเลยค่ะ เออ 15 กิโลนี่เนาะ เออ เอา ประมาณ 15 โล 15 กิโล
ไกล
ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง นี่ล่ะ
เพราะว่าทุกคนเขาก็ยังเที่ยวได้พี่น้อง
เออ มีคนมาพักอยู่นี่หลายคนเลยพี่น้อง
มีแต่นักร้อง
มีนักร้องมาพักอยู่นี่สองสามคน ในหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านอยู่เจริญเนาะ หมู่บ้านอยู่เจริญพี่น้องเอ้ย อยู่แถวๆ
ก็มาพักนำกัน
วงเพชรลำเพลินก็มาพักอยู่นี่ สองสามคนอยู่พี่น้อง
อีกวงหนึ่งก็มาพักอยู่นี่ แต่ว่าบ่เอ่ยชื่อ
<laughs>
มันสิติดลิขสิทธิ์นะพี่น้อง
เออ นี่แหละ เอา บัดนี้พี่น้องเออ บัดนี้เดี๋ยวสิออกไปสำนักงานได้บัดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาพากันเก็บของหลังบ้านเนาะ
โอ้ย สิให้เขาเจ้ามาเก็บเลย แม่บ่เก็บก็ได้ เขาเจ้าให้อยากได้
นี่
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอันมีแต่กระดาษเด้
เอา บัดนี้ปิดคลิปให้แน่ บัดนี้เฮาสิไปบัดนี้
ค่ะพี่น้อง ฝากติดตามช่องแม่สุนิสานำเด้อค่ะ พ่อแม่สุขุสุคนนะคะ กะมื้อนี้อีหล่าก็สิไปปอกหน่อไม้ก่อนค่ะพี่น้อง
เออนะ โอเค คลิป
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนาะ ค่ะ ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ